ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับ เมื่อนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ฝากโคกคงดงบักอี หมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำจากคนตัวดำที่หัวเสียแค่บ่มี อ่อนซ้อนหลายยามเจ้ายายยามอ่อนซ้อนร่างเจ้ายามยิ้มแต่ละทีมาใจพักไว้จนสะบักสะบงคือน้ำอมอม คืออดคน ดีมันคืออดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เศร้าก็เข้าป่าป่าดงบืนไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูงใจประสงค์ตามได้ไหมมันต่อแทนหากว่าเป็นสายแน่นได้พอดอกฮักนั้นใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า จะแกล้งให้หวัง ได้ บ่ คิดว่าเป็นคราบเงาะที่ถอดรูปบ่ได้ สิโดกระเป๋าก็เจ้าแนมสอดหัวใจดอกไม้นี้เอาไว้ได้บ่ เมื่อนี้มีดอกไม้อายเก็บเอามาฝากตามมาแต่ปากโคกคงดงบักอีหมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำอยากให้เจ้าจำว่าตั้งใจ อีหลีสิพอมีหวังแน่ บ่ สวัสดีพี่น้องบ้านพุทธตนน้ำกันแล้วกันครับ อ่อนซ้อนหลายยามเจ้ายายยามอ่อนซ้อนรักเจ้ายามยิ้มแต่ละทีบาดใจหักไว้จนสะบักสะบอมคือน้ำอมอม คืออดคน ดีมันคืออดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เศร้าบ่เข้าป่าป่าดงตื่นไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูงใจประสงค์ตาได้ไหมมันตกแน่หากว่าเป็น สายแน่นในพ่อดอกหักน้ำใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า และแกล้งไอ้หวังได้ บอกเห็นว่าเป็นคราบเงาะที่ถอดรูปบ่ได้ ที่โลกกระเบากันเจ้าแนมสอดหัวใจกันเลยตื่นแต่เศร้าก็เข้าป่าป่าดงบึนไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูงใจประสงค์การในหมายมันก็แค่หากว่าเป็นสายแน่นในพ่อดอกหากใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า และแกล้งไม่หวัง ได้ บอกเห็นว่าเป็นคราบเงาะที่ถอดรูปบ่ได้ สินกกระเบากันเจ้าแนมสอดหัวใจถึงมันหัวเสียงลายยังปลอบใจ มาขอเจ้า ที่จบมองนี้หรือไปต่อเรื่องของเขาก็สุดแต่เจ้า สิเมตตา
นะครับก็นะครับเซตนี้ก็ต้องขอบคุณนะเจ้นะครับอ่าแล้วก็พี่ผู้ชายด้วยนะครับที่มาอุดหนุน นะครับก็ เล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ งานแบบเล็กๆอย่างเงี้ยอ่ากีตาร์โฟล์กนู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถใส่กลองไฟฟ้าได้อะไรได้ดนตรีเล่นได้นะครับสามชิ้นอย่างเงี้ย <coughs> แต่ก็อยู่ในบริเวณไม่ไกลไม่กว้างมากอะไรประมาณนี้พี่ชายฟังแล้วโอเคไหมครับ
โอเคโอเค
นะครับอันนี้พี่เอาไปใช้งานประเภทอะไรครับ
ก็เปิด
ฟังในบ้าน
ในบ้าน
กินเลี้ยงปาร์ตี้เล็กๆฟังเสียงโอเคเนาะขนาดเมื่อกี้เราไปยืนกันตรงรถอ่ะประมาณยี่สิบเมตรก็ถือว่าเบสก็ยังไปอยู่นะครับได้อยู่ถือว่าโอเคเลยนะครับในราคาประมาณนี้เฮงๆรวยๆนะพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม